รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะลงพื้นที่มาที่บ้านเขาแก่งเรียงตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งที่อำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ ที่นี่ค่ะดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ รวมถึงสภาพอากาศที่นี่ก็มีอากาศเย็นตลอดทั้งปีค่ะ โดยที่นี่นะคะสามารถปลูกพืชได้หลากหลายค่ะ ทั้งพืชยืนต้นและพืชล้มลุกนะคะ โดยวันนี้ค่ะนำมาที่สวนแห่งหนึ่งที่นี่ชื่อว่าสวนลุงเหนาะนะคะ ปลูกพืชผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ทั้งไม้ยืนต้นและไม้ล้มลุก ไม้ยืนต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียน รวมถึงกาแฟค่ะ ที่นี่นะคะ มีการทดลองปลูกและสามารถให้ผลผลิตได้จริง ๆ ค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันจะนำคุณผู้ชมไปติดตามชมค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะอยู่ในพื้นที่สวนเกษตรผสมผสานค่ะ ชาวบ้านแถวนี้นะคะ เรียกว่าสวนลุงเหนาะค่ะ อยู่กับเจ้าของสวนนะคะ คุณเสนาะ อุขุจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เข้ามาในพื้นที่วันนี้อากาศค่อนข้างดีเลย อยากทราบว่าสภาพพื้นที่ที่นี่ค่ะ ดินเป็นอย่างไรแล้วก็สภาพอากาศเป็นอย่างไรคะ
สำหรับ พื้นที่ที่นี่มันเป็นพื้นที่สูงนะครับมันสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางถึง700 เมตร600 เมตร700 เมตร ก็สภาพพื้นดินก็จะเป็นพวกดินร่วนดำ นะ คือไม่ปนทรายก็เหมาะกับการปลูกพืช เกือบหลากหลายชนิด
ค่ะ
นะ อากาศค่อนข้างเย็นทั้งปี ค่อนข้างเย็นสบายทั้งปี ก็ไม่ร้อนฤดูฝนก็พอประมาณนะ คือชาวบ้านส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะปลูกพืช ล้มลุกกันเป็นหลักนะ
ค่ะ
ช่วงหลังๆนี้ก็เริ่มหันมาทำพืชยืนต้นกันบ้างเพื่อเพิ่มรายได้ก็
อืม
หลากหลายแล้วแต่แนวคิดของแต่ละคน นะก็
ค่ะ
ทำมาหากินกันตามสภาพของเกษตรกร
ค่ะ แล้วสำหรับสวนของคุณเสนาะล่ะคะปลูกพืชแบบไหนคะ
ก็ เมื่อก่อนเริ่มต้นส่วนใหญ่เราก็จะทำพืชเชิงเดี่ยวอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวโพด แต่หลังจากทำหลายๆปีแล้วมันไม่ผ่านมันรายได้มันก็เริ่มไม่ดีลงต้นทุนอะไรก็สูง ช่วงหลังๆนี่ก็มาปรับประยุกต์ตัวเองก็ พยายามจะทำเป็นพืชรวมอะเอาแนวทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ พระองค์ทรงได้นำไว้อะนะก็
ค่ะ
เอาลองมาทดลองทำ ก็เริ่มจากพืชหลายตัวด้วยกัน
ค่ะ
ตั้งแต่มะม่วงทุเรียนมะขาม แม้กระทั่งเงาะ มังคุดอะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
เราก็ทดลองดูว่าพืชไหนจะเจริญเติบโตดีอะไรเงี้ย แม้กระทั่งโกโก้ ช่วงหลังๆนี่มีพืช เชิง เป็นพืชอาหารที่คนนิยมกินอย่างอะโวคาโดอะไรเงี้ยก็ทดลองเอาเข้ามาปลูกก็ปลูกได้นะ
ค่ะ
ปลูกได้
พื้นที่บริเวณนี้ประมาณกี่ไร่คะ
ประมาณ 30 ไร่เศษ
อืม ค่ะมีการทดลองปลูกพืชหลากหลายชนิดแล้วตอนนี้ค่ะพืชที่สร้างรายได้ให้กับไร่เนี่ยเป็นอะไรบ้างคะ
คือช่วงที่ สามารถเพิ่มรายได้ได้ดีที่สุดก็ เป็นทุเรียน
อืม
เพราะทุเรียนนี่มันง่ายมากเลย ทุเรียนเราเก็บขายเป็นลูกนี่เรามองเห็นเงิน
ค่ะ
ถ้าเป็นพืชหลากหลายอย่างที่มองเห็นอยู่ในภาพต่างๆนี่เป็นพืชล้มลุกนี่จะเป็นเผือกเป็นผักชีอะไรพวกนี้ มันได้ก็คือ มันก็ต้องเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
แต่ทุเรียนถ้าปลูกเป็นลูกมาแล้วมันไม่เหนื่อย
ค่ะ
เก็บลูกเดียวบางทีก็ได้เป็นพัน
ค่ะ
เนี่ยมันง่ายกว่ากันทุเรียนต้นหนึ่งมี 40-50 ลูกเงินมันก็มองเยอะ
ค่ะ
นะครับง่ายกว่ากัน
อืมไปเอาแนวคิดจากไหนมาคะถึงคิดว่าที่นี่ปลูกทุเรียนได้
ก็ ช่วงแรกที่ผมเริ่มปลูกเมื่อปี 34 เนี่ย ผมทดลองดู นะ เพราะว่ามีคนเข้ามาจากปทุม เขามาอยู่ที่นี่เขาซื้อทุเรียนมาเยอะเลยเขาก็มาซื้อที่เขาก็ทดลองปลูก ผมก็ซื้อเข้ามา3ต้น รอดต้นหนึ่งมันเป็นลูกนะ
ค่ะ
ก็ตัวเองก็กินมั่งแจกชาวบ้านกินเฮ้ยมันอร่อยอร่อยเราก็เลยขยาย
อ๋อ
แล้วตรงนี้ผมเริ่มมาทำเมื่อปี 50 เมื่อปี 50 ผมลงเยอะเลย มันก็เป็นลูกให้ผมพอประมาณ 6-7 ปีมันก็เป็นลูก คือในโซนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็ยอมรับ
ประมาณกี่ต้นคะตอนนั้นที่ลงไว้
120คือลงทีเดียวเลย 120ต้น
120 ต้น กี่ปีคะถึงให้ผลผลิต
ประมาณ5ปีขึ้นไปเริ่มให้ผลผลิต
ค่ะ
แล้วเริ่มให้เยอะขึ้นปีที่7
อืม
ปีที่5เนี่ยเริ่มให้ประปราย
ค่ะ
พอปีที่7เนี่ยเริ่มหนาตา นะประมาณนั้นทุเรียนจะอยู่ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ทุเรียนพอมาปลูกพื้นที่นี้ต้องศึกษาไหมคะว่าเขาชอบอากาศแบบไหนชอบดินแบบไหนแล้วก็ต้องดูแลอย่างไรตอนนั้นนะคะ
นี่แหละตอนนั้นเราพลาดตรงนี้คือเราไม่ได้เรียนรู้มาก่อนนะครับ คือสภาพระบบนิเวศเนี่ยมันต่างกันนะคุณ
ค่ะ
แต่ละที่เนี่ยฤดูฝนเนี่ยมันตกมากน้อยต่างกัน
ค่ะ
ตรงเนี้ยบังเอิญช่วงที่ฝนตกมันตกมาก มากจนเกินประมาณ คือน้ำนี่มันฉ่ำในดินตลอดเวลาเลยแล้วต้นทุเรียนนี่ไม่เอา คือตอนนี้ ช่วงที่ผมปลูกช่วงแรกผมพลาดไปคือเราไม่ได้รู้ข้อมูลตรงนี้ คราวนี้พอเรารู้ข้อมูลเราก็ขยับที่ใหม่ เราก็ทดลองที่ใหม่เรายังไม่ย่อท้อกับมันเพราะว่ามันเป็นพืชที่สร้างรายได้
ค่ะ ค่ะ
นะ คือไม่ย่อท้อกับมันอย่างมุมที่อยู่มุมโน้นนะเรายังไม่ได้ไปดูกันถ้า โอกาสดีปีหน้าก็อาจจะเห็นลูกมัน
แสดงว่าก็คือตรงเนี้ย120ไร่แต่ประสบปัญหาตรงที่ว่าเวลาฝนตกเยอะน้ำมันจะมากเกินไป
นะ ใช่ใช่ใช่เนี่ยฝนตกปั๊บน้ำนี่ยังไหลอยู่เลยเนี่ยใช่อย่างเงี้ย
ผลที่ตามมาคืออะไรคะ
รากเน่า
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 ค่ะ
ทุเรียน ไม่ชอบน้ำ แต่ขาดน้ำไม่ได้
อือฮึ แต่ก็ชอบพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลด้วย
ก็ทุเรียนเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ เอางี้ดีกว่าคุณอย่างทุเรียนมันเกิดหลากหลายที่อย่างระยองจันทร์ตาก
ค่ะ
ตราดก็แล้วแต่จนจะเป็นชุมพรก็แล้วแต่ ของเขามันอยู่ได้ดี
ค่ะ
ใช่ไหม เอาแล้ว พูดถึงเมืองกาญทองผาภูมิ แต่บางครั้งในแนวคิดผมว่ามันอาจจะชอบไอน้ำทะเล
อืม
สักส่วนหนึ่งแต่ว่าจะเท็จจริงอะไรนี่มันไม่ใช่วิชาการแต่แนวคิดของคนนะผมสังเกตดูที่ปลูกกันทั่วๆไปในเขตเนี่ยถามว่าปลูกได้ไม่ได้ก็ได้กันบ้างแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ประสบผลสำเร็จเต็มร้อย
ค่ะ
เต็มร้อยแต่ทุกคนก็ยังใจรักทุเรียนอย่างผมยังใจรักมันอยู่ทุเรียน
ค่ะเพราะว่ามันเป็นพืชที่สร้างรายได้
ใช่ใช่ยอมรับ
แล้วมันพื้นที่ตรงนี้มันปลูกได้ด้วย
ปลูกได้
เพียงแต่เราต้องเข้าใจมัน
ต้องเรียนรู้มันให้มากขึ้น
ค่ะ คราวนี้จะถามว่าตอนที่เริ่มให้ผลผลิตอะค่ะตอนนั้นน่ะขายได้ ปีหนึ่งสร้างรายได้ให้ยังไงบ้างแล้วก็ให้ผลผลิตอยู่ประมาณกี่ปีคะ
เนี่ยสวนเนี่ยผมเริ่มได้ในปีที่6
อือฮึ
ทุเรียนจาก120ต้นเนี่ยมันออกไม่กี่ต้นผมก็ได้เงิน ปีแรกได้มาประมาณ 6-7 หมื่น
ค่ะ
ปีที่2ได้แสนกว่า เราก็ดีใจ ก็ทุเรียนยังออกไม่กี่ต้นเลยใน120ต้นเราก็มองว่าถ้าทุเรียนออกครบ120ต้นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอปีที่3ก็ได้เงินแสนเศษพอปีที่4ฝนลงตูม ฝนชุกมาก3ปีซ้อนเลย ทุเรียนค่อยๆตายมันไล่ตายขึ้นมามันเนี่ยจากพื้นที่เนี่ยไล่ตายขึ้นมาหมดเลย
ค่ะ
เนี่ยอย่างสภาพที่มองเห็นเนี่ยแต่ที่เหลือนี้ก็ไม่กี่ต้นทุเรียนรุ่นนี้
ค่ะแต่ก็ยังให้ผลผลิตอยู่
ก็ยังมีผลผลิตอยู่
ค่ะแต่ตอนนั้นน่ะ ทุเรียน ตรงบริเวณนี้ยังไม่ได้ตายแต่ก็มีวางแผนแล้วที่จะขยายปลูกทุเรียนในส่วน
ก็กำลังคิดอยู่
ด้านที่
ตอนนั้นนะเขาคิดอยู่พอมันมีอาการตายเลยเร่งเลย
อืมค่ะ
<laughs> เร่งเลย
ค่ะ
คือจุดโน้นเรามองเห็นแล้วน้ำไม่ออกในพื้นที่ของเราที่มีอยู่ในพื้นที่ที่เราดูแลของเราในน้ำ
ค่ะ
ช่วงโน้นอะฝนตกไงน้ำก็ไม่ออก
ค่ะ
เราก็ไปปลูกก็ประมาณนั้น
อืมพื้นที่บริเวณนั้นเป็นยังไงนะคะสภาพของดินจะแตกต่างจากตรงนี้ยังไงบ้าง
มัน ดินค่อนข้างจะร่วนซุยเป็นเม็ดดินดำแต่มาจุดนี้มันจะเป็นค่อนข้างเหนียวแน่น
อืม
พื้นที่บางทีนิดหน่อยเนี่ยมันต่างกันนะ
อืม
สีของดินแต่ว่า คุณภาพของดินเขตนี้อยู่ใกล้เคียงกันมันค่ายังค่อนข้างที่จะออกกลางๆค่า pH ของดิน ยังเป็นกรดด่างไม่มี
อืม
ค่อนข้างจะเป็นกรดอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยยังปลูกพืชได้หลากหลาย
ค่ะ
นะ
บริเวณฝั่งนู้นนี่ปลูกมากี่ปีแล้วคะ
เข้าปี4แล้ว
ค่ะอีกกี่ปีคะถึงจะให้ผลผลิตได้
ก็ปีหน้าก็เริ่มจะเก็บไว้แล้วล่ะ
ค่ะ
ปีหน้าถ้าติดก็จะเก็บแล้ว
ค่ะแต่คราวนี้เราเรียนรู้เรื่องของทุเรียนในพื้นที่
เออ ใช่
เพาะปลูกของเรามากขึ้น
เราได้ดูแล้วว่าประมาณการมันคืออะไรทุเรียนไม่กลัวแล้งถ้าเรามีน้ำ
ค่ะ
นะ ทุเรียนกลัวฝน กลัวความชุกกลัวน้ำมากกว่าแล้วตอนนี้เรารู้แล้วเรารู้ระบบ นิเวศของเขาแล้วว่ามันเป็นยังไงเขารากเขามันเปราะบางมากเลยก็ของพวกนี้นะทุเรียนเป็นไม้เนื้ออ่อนไง
ค่ะ
มันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งแบบเงาะแบบพวกอะไรไม่นี่มันยังทนนะ ยังทานไหว
อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ พื้นดินแห่งเนี้ยค่ะลูกของเขาจะใหญ่ไหม
แต่ลูกที่โตสุดๆผมเคยไปขายมัน9 โลครึ่ง
โอ้โฮลูกใหญ่นะคะ
9 โลครึ่งอ่ะผมขายตอนนั้นโลละ130ผมหิ้วไปขายลาดย่าเพราะว่าคนลาดย่าจองผมไว้ ผมก็ได้เงิน1,000 กว่าบาทผมก็สบายแล้วผม happy แล้วผมไม่กันทำไมอะไรเอาลูกเดียวเลยถือขับรถไปเที่ยวเลย
ค่ะ ค่ะตอนที่เรา เริ่มรู้แล้วว่า ทุเรียนของเราเนี่ยมันไม่ทนต่อสภาพของพื้นดินแล้วก็ น้ำที่มากเกินไปแล้วมันก็ใกล้ตายแล้วก็ค่อยๆทยอยตายเรารู้สึกยังไงคะตอนนั้น
โอ้โหใจเสียสิ
อือฮึ
ตกใจ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้น เราก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้พอเรามาเรียนรู้ว่าไอ้พวกนี้มันรากแช่น้ำไม่ได้ใช่ไหมคุณ เราก็ถึงบางอ้อพอถึงบางอ้อมันแก้อะไรไม่ได้แล้วไง บางคนมาบอกทำไมไม่ทำคันแล้วจะไปทำไงเลยเพราะเราไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนใช่ไหมนี่แหละคือการไม่รู้มาก่อน
ค่ะ อ๋อถ้าเรามีการ
เท่ากับเป็นบทเรียนอย่าง ราคาแพงมากที่สุดเลย ผมถึงใครมาหาผมก็แนะนำว่ามันเป็นอย่างนี้นะตรงนี้แต่คุณทำอะไรคุณดูพื้นที่ของคุณนะ
อืม
แล้วคุณจะทำไงคุณจะแก้ประเด็นตรงนี้ให้ได้เราก็แนะนำนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วที่ผมมีปัญหา
ค่ะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนให้แนวคิดเข้าไป
ค่ะแสดงว่ามีเกษตรกรที่สนใจจะปลูกทุเรียนเข้ามา
โอ้โหเยอะมาก
ศึกษาเรียนรู้ที่นี่
ก็หมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ปลูกกันทุกบ้านแล้วไปดูได้
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกไง
ให้ผลผลิตหรือยังคะ อ๋อเจ้าแรกในพื้นที่
เจ้าแรกเลยที่ทำแล้วมันรู้สึกว่ามัน เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
คนมากันตอนนี้ทั้งอำเภอศรีสวัสดิ์นี่เต็มหมดเลย
ค่ะ ปีนี้คาดว่าผลผลิตต้นที่เหลือเนี่ยจะพอให้เรา
ก็คงจะพอได้ทานแค่นั้นแหละมั้ง
อืมค่ะ
<laughs> ไม่ผมไม่หวังมาแล้วเนี่ยผมดูมาแล้วอาการมันไม่ผ่านแล้ว
แต่ปีหน้าแน่ๆคือ
ส่วนโน้นมันเริ่มเกิด
สวนนู้น ค่ะ
ถ้าส่วนโน้นมันเริ่มเกิดแล้วมันไม่เป็นไร
ค่ะ
นะ เราก็จะดูแลมันให้ดีสุดถ้ามันอยู่ได้นะเป็นโอเคอะ
ค่ะนอกจากเรื่องน้ำแล้ว อากาศเรื่องปุ๋ยเรื่องอย่างอื่นมีไหมคะ
ไอ้ปุ๋ย
ที่จะต้องดูแล
นี่มันต้องใช้มันบ้างนะส่วนใหญ่เราก็จะเนี่ยใช้ปุ๋ยคอกมาเททิ้งไว้
ค่ะ
แล้วแต่แนวคิดของแต่ละคนแต่ว่า อย่างวิชาการก็บอกให้คุณต้องไปหมักโอ้โหการทำปุ๋ยหมักในเกษตรกรธรรมดางี้ทำไม่ไหวหรอกมันเหนื่อยโอ้โหปุ๋ยหมักทำไม่ได้ก็เราก็มาทิ้งไว้ห่างๆเนี้ย
ค่ะ
พวกนี้ก็ค่อยย่อยสลายเข้าไปเอง
อืม
แล้วก็เนี่ยผมจะใช้ไอ้พวกปอเทืองเนี่ยมาหว่าน แล้วก็ตัดไอ้พวกนี้มันจะเป็นปุ๋ยได้ดีพวกปอเทืองเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็น หญ้าบำรุงดินของกรมพัฒนาดินที่เขาแนะนำ
อ๋อที่เราเห็นนี่ก็คือปอเทืองทั้งนั้นเลย
ปอเทืองที่มองเห็นรอบๆไอ้คนต้นทุเรียนผมเมื่อวานนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ขึ้นเอง
อืม
นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะนั่นก็คือทุเรียนที่เราคาดหวังว่าอนาคตมันจะ ออกผลผลิตแล้วก็สมบูรณ์ด้วย
ก็ปรารถนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะ
ค่ะ
ความปรารถนาเกษตรกรก็คือแค่นั้นแหละอยากจะทำให้มันดีที่สุดและให้มันมีรายได้
ค่ะ แล้วที่เดินมาเนี่ยก็นอกจากทุเรียนที่ว่าเป็นพืชทางเลือกที่มีมูลค่าแล้วยังเห็นเงาะยังเห็นกาแฟด้วยกาแฟนี่ได้แนวคิดจากไหนคะที่มาปลูกในสวนทุเรียนนะคะ
คือกาแฟนี่อยากทดลอง
ค่ะ
คือกาแฟนี่ก็เราศึกษาพันธุ์ ระหว่างโรบัสต้ากับอาราบิก้า คราวนี้อย่างอาราบิก้าเนี่ยมันเป็น กาแฟที่สูงใช่ไหมเราก็มาทดลองว่าเฮ้ยตรงนี้มันสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางระดับเนี้ยเราก็รู้อยู่นะมันน่าจะลองได้บางที่เขาต่ำกว่าเราเขาปลูก ก็ทดลองมาปลูกมันก็ได้ผลแต่ว่า
อืม
กาแฟต้องอยู่ในร่ม
อืม
อยู่กลางแจ้งไม่ได้เลย ต้องอยู่ใต้ร่มไม้อย่างเดียวอย่างไม้โกงกลางที่สูงๆในกาแฟอยู่ได้
แสดงว่าเราก็คาดว่าทุเรียนที่โตขึ้นไปจะเป็นร่มเงาของกาแฟ
นั่นแหละมันจะอยู่ได้
อืม
เนี่ยอย่างแทรกอยู่เงี้ยมันอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ
คุณอย่างที่คุณเห็นเนี่ย
ค่ะ
นะ
กาแฟเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือเคยไปในพื้นที่อำเภอสังขละจะปลูกอีกโรบัสต้าเขาบอกว่าที่นั่นจะไม่เหมาะกับการปลูก อีกชนิดหนึ่งก็คืออาราบิก้าใช่ไหมคะมันต่างกันยังไงคะในแต่ละพื้นที่
ไม่คือโรบัสต้าเนี่ยปลูกง่าย คือโรบัสต้ามันอยู่ในพื้นที่ลุ่ม
อืม
แต่อาราบิก้ามันอยู่ในพื้นที่สูงที่มันแหล่งกำเนิดของมันคือระดับ1,000 เมตรขึ้นไป
อืม
ในเมื่อเป็นอย่างนั้นคือตรงเนี้ยเราอยากจะฝืนธรรมชาติอยากจะทดลองดูมาปลูกว่ามันจะได้ไหม
อืม
แต่มันก็ได้ผมก็ไปขายให้พวกกันที่ ไอ้ร้านกาแฟคุณหญิงที่ เมืองกาญนี่แหละเขาคือเขาเก็บ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปให้พวกชะมดเขากินเขาก็
อืม
ทำเป็นกาแฟชะมดอะไรประมาณนั้นนะนั่น
ค่ะ
คือไอ้พวกกาแฟสดอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้า
ค่ะ
ที่เขาไปทำโรบัสต้าเขาไม่ค่อยนิยมกันประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะอืมค่ะนั่นก็เป็นความแตกต่างถามถึงการตลาดมั่งอนาคตพื้นที่เกษตรแปลงเนี้ยถ้าให้ผลผลิต เขาเรียกว่าเต็มพื้นที่เนี่ยเรามีตลาดรองรับยังไงคะ
ก็แต่ถ้าทุเรียนผมไม่หวั่น
อืม
นะ แต่พืชอื่นแต่เงาะผมก็ไม่กลัวเพราะเงาะรสชาติผมมันดีผมไม่ต้องไปเร่ขายที่ไหนเลย
อืม
เงาะออกคนในพื้นบ้านมาจองกันหมดแล้ว
อืม
เพราะว่าไม่มีใครสู้ผมได้เงาะนี่ดีนะคุณมาช่วงไม่ดีช่วงที่มันไม่สุก
ค่ะ
ถ้าสุกคุณจะได้ลองนะ
ค่ะ
ประมาณนั้น ก็ของผมอะไรรสชาติดีหมดนี่แม้กระทั่งมะไฟที่นั่นนะมันมีลูกอยู่เต็มต้นนะ
ค่ะ
พวกก็สั่งกันแล้วเนี่ยเพราะว่าพอกินแล้วมันอร่อยไง
อืม ค่ะที่นี่ ออกผลผลิตช้ากว่าในพื้นที่ระยองพื้นที่จันทบุรีเหรอคะ
ช้านะคุณ
ค่ะ
ของเขาเริ่มสุกแล้วของเรา
อืมเพิ่งจะ
นั่นนะ
ออกลูก
อย่างมองเห็นนั่นเห็นไหม เนี่ยเพิ่งจะเป็นลูกใหญ่กว่านิ้วโป้เอง
อืม อืมค่ะ
ของผมจะโน่เลยยันเดือนตุลานู่นแหละ
อืมค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะก็เหมือนกับจัน ระยองขายแล้วเดี๋ยวพอของเมืองกาญก็จะออกตามหลัง
คือเมืองกาญทางทองผาภูมิเขาเริ่มมีแล้วนะ
อืม
ผมก็แปลกนะทางโน้นมันไวมันใกล้ทะเลกว่าผม
อืม
ผมก็ทองผาภูมิหลังพิงกันอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
ค่ะ
นะแต่มันห่างกันประมาณสัก
ค่ะ
30-40 กิโลแล้วทางตรงนี้นะมันประมาณนั้นนะ
อืมค่ะก็ถือว่า นี่ก็คือผลผลิตนะคะที่เป็นความภาคภูมิใจนะคะมีการปลูกพืชทางเลือกไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดก็มีการทดลองแล้วไม่ว่าจะเป็นเงาะก็ขออวยพรนะคะว่าให้ผลผลิต ทั้งหมดเนี่ยเติบโตแข็งแรงแล้วก็ให้ผลผลิตให้คนจังหวัดกาญจนบุรีและก็นักท่องเที่ยวค่ะได้รับประทานค่ะ
ครับผม ครับ
อยากให้ฝากถึงเกษตรกรนิดนึงในการที่จะเลือกแนวคิดทางการเกษตรอย่างไรค่ะที่จะให้ตัวเองสามารถอยู่ได้ในยุคของเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วนี่นะคือถ้าภาพรวมของเกษตรกรเนี่ย เท่าที่ผมเองผมพยายามส่งเสริมอยู่หลายๆอย่างเนี่ยก็คือพืช ทางเลือกอะไรต่างๆเนี่ยเกือบ ไม่มีอะไรให้เกษตรกรที่จะเลือกว่าคุณจะต้องได้อะไร เต็มร้อยนะแม้กระทั่งพืชเศรษฐกิจ แต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้พืช เสริมที่จะให้ก่อเกิดรายได้เนี่ยอย่างมองเห็นง่ายๆเนี่ยอย่างหลายคนผมพูดได้เลยว่าทุเรียนนะ ทุเรียนแล้วตอนนี้ผมมามองถึงพืชอาหาร เป็นพืชแบรนด์ที่เขานิยมกินกันอย่างอะโวคาโดอะไรพวกนี้นะ ให้ทดลองปลูกมันน่าจะปลูกได้ตอนนี้ก็คนเริ่มมาปลูกกันเยอะนะเราก็แนะนำแล้วก็แนะนำในแต่ละพื้นที่ผมก็บอกมันปลูกได้หมดแหละทุเรียนเนี่ย แต่ว่ามันจะอยู่ได้ดีขนาดไหนอยู่ที่คุณ นะ
อืม
ถึงแม้ว่า อากาศอะไรก็แล้วไม่เป็นใจแต่มันก็พอได้มั่งถ้าสมมุติว่าคุณมีทุเรียน10ต้นเนี่ยมีลูกเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยจำว่าแต่ทุเรียนของคุณนี่คุณก็ได้เงินเป็นแสนแล้วนะ
อืม
ถ้ามี10ต้นเนี่ยถามว่าเงินแสนหนึ่งคุณก็อยู่รอดแล้วนะ10ต้นนี่ดูแลไม่ยากใช่ไหมคุณนี่แหละคือทุกที่นะผมไปเพราะคนรู้จักผมเยอะ
ค่ะ
แล้วหลายคนที่มาก็มาขอความคิดผมก็แนะนำไปคือการแนะนำนี่มันหลากหลายแต่ให้เป็นแนวคิดคุณไม่ต้องเชื่อ นะผมพูดอะไรผมก็บอกแล้วให้เป็นแนวคิดนะคุณก็ไปประยุกต์เอา ในพื้นที่ของคุณเป็นไงน้ำน้อยน้ำมาก
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
อืม ค่ะก็เป็นทางเลือกแต่ที่นี่ก็คือค่อนข้างจะดินอุดมสมบูรณ์น้ำท่าก็คืออากาศดีด้วยค่ะ
ใช่ก็พอได้อยู่
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้นะคะที่ให้โอกาสค่ะเรามาเยี่ยมชมสวนพร้อมทั้งให้ความรู้นะคะเรื่องของทุเรียนค่ะในการปลูกในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะช่วงนี้
ขอบคุณครับ
ค่ะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันพร้อมด้วยคุณเสนาะนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ